ฝนเหลือมาบ้านเราแล้วครับ โดยเฉพาะที่พื้นที่เบตงครับตำรวจเบตงได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขณะที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเบตงเร่งปักเสาไฟฟ้าหลังเกิดเหตุดินสไลด์และก็ต้นไม้ล้มทับเสาไฟหลายจุดเลยครับ ทางด้านพันตำรวจโท ทศพลพลอยงามรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.เบตงครับนำกำลังพลลงพื้นที่บ้านมาลาเนื้อหมู่ที่9ตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับเร่งทำความสะอาดพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำท่วมซึ่งมีบ้านเรือนได้รับความเสียหายมากกว่า50หลังคาเรือนครับจึงได้จัดกำลังเข้าช่วยเหลือเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านเรือนและก็ถนนที่มีดินโคลนตกค้างอยู่ครับ
ด้านนายประเสริฐพรหมเหมือนผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเบตงก็เปิดเผยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยในพื้นที่อำเภอเบตงมีพายุและก็ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดดินสไลด์ต้นไม้ล้มทับเสาไฟส่งผลนายสายไฟเนี่ยขาดในหลายจุดซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเบตงนะคะก็ได้เร่งแก้ปัญหาบางจุดเนี่ยสามารถจ่ายไฟได้แล้วแต่ว่ายังเหลืออีกหลายจุดค่ะที่ต้องรอการเคลียร์พื้นที่ที่ถนนทางข่าวและก็ได้มีการประสานงานกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดยะลาในการเข้าช่วยเหลือแก้ไขระบบจำหน่ายไฟอย่างเร่งด่วนล่าสุดเนี่ยได้นำรถเครนเข้าทำการปักเสาไฟฟ้าบริเวณบ้านกิโลเมตรที่6ที่8จนถึงกิโลเมตรที่9ซึ่งก็มีเสาไฟหล่อม1ตอนที่บริเวณกิโลเมตร13ถึงกิโลเมตร14เสาไฟหล่อมไป3ตอน
ครับ อืม โอ
บริเวณควนโตะนี้ค่ะเสาไฟกันหล่อมกัน2ตอนที่บริเวณกิโลเมตรที่31อุปกรณ์หัวเสาชำรุดไป3ตอนและก็เตรียมไปปักเสาที่บ้านปากบางหมู่ที่7ตำบลตะเนาะแม่เราะต่อไปค่ะ
้ นอกจากนี้นะครับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเบตงก็มีความจำเป็นจะต้องตัดกระแสไฟเพื่อจะตัดต้นไม้ที่มีแนวโน้มจะล้มมาทับสายไฟบริเวณบ้านที่กิโลเมตรที่39และบ้านกิโลเมตรที่36ถึง40บ้านปะเด็งถังมดนะครับเพื่อป้องกันแม้เกิดไฟดับเป็นวงกว้างหากปฏิบัติงานแล้วเสร็จเนี่ยก็จะเร่งจ่ายกระแสไฟทันทีเลยโดยพี่น้องประชาชนสามารถแจ้งเหตุไฟฟ้าขัดข้องหรือว่าข้อความช่วยเหลือได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA Contact Center 1129 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ
ด้านนายวีรวัฒน์สิริกุลพิพัฒน์ค่ะหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลาเปิดเผยนะคะว่าสถานการณ์อุทกภัยจังหวัดยะลาเนี่ยมีพื้นที่ได้รับผลกระทบ2อำเภอค่ะก็คืออำเภอเบตงแล้วก็อำเภอท่านโตรวม5ตำบล10หมู่บ้าน1ชุมชนประชาชนได้รับความเดือดร้อน55ครัวเรือน174คนบ้านเรือนได้รับความเสียหาย3หลังประกอบด้วยอำเภอเบตง2หลังแล้วก็อำเภอท่านโต1หลัง
ครับ
มีครอบครัวที่ต้องอพยพไปอาศัยบ้านยาจำนวน3ครอบครัวเสาไฟฟ้าสะพานเหล็กได้รับความเสียหายด้วยค่ะ
นะครับซึ่งการทางภาคใต้เราก็ได้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับจึงก็ให้พี่น้องประชาชนนี้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาจากประกาศของทางราชการอย่างใกล้ชิดเลยส่วนคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะให้เฝ้าระวังและก็ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดหลีกเลี่ยงบริเวณพื้นที่เชิงเขาและก็เส้นทางที่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยวหรืออย่าอยู่แค่ตรงจุดที่มันเป็นลำน้ำอะไรแบบนี้นะครับวางแผนการอพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยผ่อนจากแนวไหลของดินนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่อำเภอบันนังสตาอำเภอธานโตอำเภอเบตงและก็อำเภอกะบังครับหากต้องการความช่วยเหลือนะให้โทรไปแจ้งได้เลยที่สายด่วนนิรภัย178
อืม อืมใช่ค่ะ
เซนะครับหรือว่าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลาหมายเลขโทรศัพท์ 073 203 562 นะครับรายละเอียดตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับ
อืม อืม